ในบทที่แล้วเราได้เห็นเทคโนโลยีดิจิตอลได้เปลี่ยนแปลงโลกของการทำงานของเราไปอย่างสิ้นเชิง มันคือคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ หากเทคโนโลยีคือคลื่นลูกใหม่ที่ซัดเข้ามา ทักษะดิจิตอลก็คือความสามารถในการโต้คลื่นลูกนั้น ให้เราไม่จมหายแต่กลับคว้าโอกาสบนยอดคลื่นได้ แล้วทักษะดิจิตอลคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจเข้าใจว่ามันคือการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนทั่วไป ซึ่งนั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ เท่านั้นครับ ความหมายที่แท้จริงนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก แต่มันคือความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อแก้ปัญหา สร้างสรรค์ และสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานในยุคใหม่ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องมี นั่นคือทักษะพื้นฐานและการใช้งานทั่วไป หรือ Digital Literacy หรือ Operation นี่คือการที่คุณสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โปรแกรมสำนักงานพื้นฐานอย่าง Word Excel PowerPoint รวมถึงการจัดการข้อมูลดิจิตอล เช่นการสร้างโฟลเดอร์ การตั้งชื่อไฟล์อย่างเป็นระบบ และการใช้ Cloud Storage ได้อย่างคล่องแคล่ว พูดง่ายๆ มันคือการอ่านออกเขียนได้ในยุคดิจิตอลครับ หากไม่มีทักษะพื้นฐานในส่วนนี้ การจะก้าวไปเรียนรู้และการใช้ทักษะขั้นสูงก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถัดมาคือทักษะที่เชื่อมโยงเราเข้ากับผู้อื่น นั่นคือทักษะการสื่อสารและการทำงานร่วมกัน การใช้อีเมล แชทแอป หรือ video conference เป็นพื้นฐานที่ทุกคนทราบดี แต่ทักษะที่ลึกไปกว่านั้นคือการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับบริบท และการใช้แพลตฟอร์ม Cloud-based ต่างๆ เช่น Google Workspace หรือ Microsoft 365 เพื่อให้ทีมสามารถสื่อสาร ประสานงานและแก้ไขเอกสารร่วมกันได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตามครับ ในยุคนี้ข้อมูลมีค่าดั่งทองคำ ทักษะการจัดการ และการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Literacy and Analysis จึงสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ คุณต้องสามารถเข้าถึงการจัดการ ประเมินความน่าเชื่อถือ และวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น เพื่อนำข้อเท็จจริงที่ได้ไปใช้ในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการตลาดที่ต้องวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าจากข้อมูลการซื้อขาย เป็นฝ่ายบุคคลที่วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อพัฒนาสวัสดิการพนักงาน หรือการเป็นผู้บริหารที่ใช้แดชบอร์ดเพื่อดูภาพรวมของธุรกิจ ทักษะนี้คือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูล ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกครับ เมื่อโลกออนไลน์เปิดกว้างเชื่อมโยงถึงกันหมด ความปลอดภัยและความรับผิดชอบทางไซเบอร์ หรือ Digital Safety and Responsibility ก็เป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลย แม้แต่วินาทีเดียวครับ คุณต้องเข้าใจและตระหนักถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ ในรูปแบบต่างๆ เช่น Phishing Malware Ransomware หรือวิธีการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลสำคัญขององค์กร รวมถึงการมีจริยธรรมและความรับผิดชอบในการใช้งานดิจิทัล เช่น การไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือการไม่เผยแพร่ข้อมูลเท็จ การระมัดระวังในการคลิกลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวบนโซเชียลมีเดียให้รัดกุม เป็นสิ่งที่คุณควรทำจนเป็นนิสัยครับ และสุดท้ายคือทักษะที่นำพาเราไปสู่นวัตกรรม และการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด นั่นคือทักษะการสร้างสรรค์และแก้ปัญหาด้วยดิจิตอล นี่คือการที่คุณสามารถใช้เครื่องมือดิจิตอลที่มีอยู่มากมาย มาสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือสื่อดิจิตอลที่น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นกราฟิก วิดีโอ พอดแคสต์ หรือแม้แต่เว็บไซต์เบื้องต้น รวมถึงความสามารถในการวิเคราะห์ เพื่อมองเห็นปัญหาในกระบวนการทำงาน แล้วนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหานั้นๆ หรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้น เร็วขึ้น หรือมีต้นทุนที่ถูกลงครับ ทักษะดิจิตอลทั้ง 5 ประเภทนี้ คือชุดเครื่องมือหรือขุมทรัพย์ที่ช่วยให้คุณไม่เพียงแต่เอาตัวรอด แต่ยังสามารถเติบโตและก้าวหน้าในวิชาชีพได้อย่างมั่นคงในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทักษะใดบ้างที่จำเป็น เปรียบเสมือนเรารู้แล้วว่าในกล่องเครื่องมือของเราควรมีอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อไปคือการทำความรู้จักกับเครื่องมือดิจิตอลชิ้นต่างๆ ที่มีอยู่มากมายในปัจจุบัน เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับทักษะเหล่านี้ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราให้ถึงขีดสุดครับ